มั่นใจทุกระดับ นุ่มนวลทุกการขับขี่ Aussie Suspension
สวัสดีครับพบกับนายจากช่อง Wongautocar เช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน NETA X รุ่น 480 Smart นั่นเองครับ ซึ่งเขามี ADAS Level 2 มีไม่กี่แบรนด์นะครับที่เขามีทำได้ถึงระดับ Level 2 นะครับ ซึ่งคันนี้เนี่ยมี ICA ที่เป็นระบบ Integrate Cruise Assist นะครับ หรือเป็นการใช้ระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะนั่นเองครับ ที่จะวิ่งตามเส้นจราจรนะครับผมแล้วก็จะ ปรับลดความเร็วอัตโนมัติให้เพื่อนๆนั่นเองครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าหลักการทำงานเป็นอย่างไร ตอนนี้ผมเปิดไว้อยู่เป็น full เลยนะครับ โอเค ผมขอยกเลิกก่อน เหยียบเบรกนะฮะ ระบบ คือการที่เพื่อนๆจะเปิดระบบนะครับ ให้เพื่อนๆดันลง 1 ครั้งก่อนปุ๊บ ดันลง 1 ครั้งเนี่ยมันจะเป็นการใช้ของตัว Adaptive ครับ ในหน้าจอเขาจะขึ้นว่า ACC และเป็นสีฟ้าแบบนี้ก็คือเป็นความเร็วณปัจจุบันนะครับ แล้วก็ถ้าเราอยากจะเพิ่มหรือว่าอยากจะใช้ฟังก์ชันของตัวรถที่ในโหมด Adaptive Cruise Control เนี่ยให้เพื่อนมาโฟกัสทางด้าน ซ้ายมือตรงนี้นะครับ ลูกศรซ้ายลูกศรขวาเนี่ยเป็นการเพิ่มและลดระยะห่าง ถ้าดันไปทางซ้ายจะเป็นการลดเหลือ1นะครับ แล้วถ้าเราดันทางขวาจะเป็นการเพิ่มมากสุดถึง 5 ระยะด้วยกันนี่แบบนี้นะ แล้วเพื่อนๆก็เห็นว่าเฮ้ยมันมี Pilot ในหน้าจออันนี้อย่าเพิ่งไปสนใจนะ เดี๋ยวเรามาพูดตรงนี้ก่อน ถ้าเราดันขึ้นครับ มันขึ้น 1 ล็อกมันจะเป็นแก๊กเล็กๆนะ ดันขึ้น 1 ล็อกแก๊กเล็กๆเนี่ยหรือดันลง 1 ล็อกแก๊กเล็กๆนะครับ จะเป็นการเพิ่มระยะทีละ 1 ลดทีละ 1 แต่ถ้าเราเพิ่ม ถ้าเราดันไปปลืด1ปลืด มันจะเป็นการเพิ่มทีละ 5 ครับ ดันปืดอีกเพิ่มทีละ 5 นั่นเองครับ ดันปืดลงมาลดทีละ 5 ปืดลงมาลดทีละ 5 นั่นเอง โอเค เข้าใจง่ายๆเนาะ แล้วบางคนบอกว่า อ้าว ถ้าเราอยากยกเลิกทำไง ถ้าเรา อยากยกเลิกอ่ะ ก็แตะเบรกครับง่ายๆ เพราะว่า ถ้าเรากดปุ่มตรงกลางลงไปนะ กดลงไปปุ๊บ
ฉันฟังอยู่
มันเป็นคำสั่งเสียงครับ มันไม่ใช่เป็นการยกเลิกหรืออ่ะถ้า เพื่อนๆอยากจะรีซูมกลับมา เพราะว่าถ้าเพื่อนๆดันตัว เริ่มระบบตัว Adaptive ลงเนี่ยปุ๊บ มันจะกลับ ไปเป็นความเร็วณปัจจุบันเนี่ย62 62 เห็นไหม มันไม่ใช่เป็นการรีซูมครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มสัก 70 แล้วผมแตะเบรกยกเลิก แล้วผมอยากจะกลับมาเป็น 70 เหมือนเดิมทำยังไง ให้เพื่อนๆดันขึ้นปืดหนึ่งฮะ มันกลับมาเป็นการทำงานแบบนี้ อันนี้เป็นการรีซูมนะ เสร็จแล้วเนี่ยที่ผมบอกไปก็คือมันจะขึ้นในหน้าจอครับ เป็นเขียนว่า Pilot ก็คือระบบช่วยขับขี่อัจฉริยะของเขานะครับ ให้เราดันลง 2 ครั้งครับ นี่ เห็นไหม ตัวระบบเนี่ยด้วยความที่มันมีเซ็นเซอร์ทั้งหมด 11 จุดนะครับ ด้วยความที่มันมีตัว กล้อง ทำงานนู่นนี่ของเขาเนี่ย ลักษณะการควบคุมหรือว่าการที่เรื่องระบบความปลอดภัยเขาไม่ได้ละทิ้งอยู่แล้ว พวกระบบ ป้องกันก่อนการชนระบบ เดี๋ยวนะฮะ โอ้เบรกสใกล้เชียร์ตกใจ <laughs> โอเค นี่มี follow คันข้างหน้านะครับ เพราะว่าถ้าสมมุติจอดนิ่งสนิทสักเกิน 5 วิหรืออะไรเงี้ย เดี๋ยวตัวระบบมันก็ยกเลิกเองนะครับ ไม่ได้ยกเลิกสิ ระบบมันต้องกด resume เองเนาะ โอเค เดี๋ยวเราขอออก ก่อน รถติดนะฮะ ต้องขอบอกว่า คือมันจะมี นี่ มันจะมีการแจ้งเตือนตลอดเวลาเลยนะว่าคุณเพิ่มความเร็วเองนี่ เพิ่มขนาดความเร็วเองแล้วแต่ระบบมันยังไม่ได้ยกเลิกนะ มันแค่เป็นเสียงแจ้งเตือนนะครับ ตัว Pilot สีฟ้าระบบ อันนี้สีฟ้าคือทำงานเองทั้งหมดแบบนี้เลย เนี่ยเห็นป่ะผมไม่ได้ประคองไม่ได้ทำอะไรเกี่ยวกับของพวงมาลัยเลยนะ ก็ให้ตัวรถเขาทำงานแบบนี้ไปนะครับ เดี๋ยวเราลองจอดแบบนิ่งสนิทนานดูว่าเขาจะ follow คันข้างหน้าหรือเปล่า เขาจะ ทำงานกับคันข้างหน้าอย่างไรนะครับ แต่เนี่ยเห็นป่ะ แจ้งเตือนเป็นสีแดงนะครับ มีเสียงบอกตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดอยู่นะฮะ เบรกหรือเปล่า เบรกนะฮะ คือทุกครั้งนะครับ ถ้าตัว คันข้างหน้ามีการจอดติดไฟแดง แล้วเราวิ่งมาด้วยระบบ Adaptive Cruise เนี่ย ผมมักจะบอกเพื่อนว่าให้กดยกเลิก ไม่อยากให้ตัวกล้องมันจับเอง แล้วก็ทำการเบรกเองนะครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยด้วยแสง แสงมันสาดเข้ากล้องอะเหมือนคนภาพเบลอนะครับ มันก็อาจจะไม่เบรกก็มีเป็นไปได้นะครับ แต่ว่าพวกระบบความปลอดภัยเขายังทำงานอยู่ตลอดเวลานะฮะ โอเค ตอนนี้เราจอดนิ่งสนิทแล้ว แล้วประมาณ 5 วิแหละ ตัวระบบมันก็ยกเลิกเองอัตโนมัติของมันอยู่แล้วนะครับ เซ็นเซอร์เอยอะไรเอยในหน้าจอเนี่ยทำงานอยู่ตลอดเวลา เมื่อกี้เขาเห็นรถคันใหญ่ครับ เห็นรถคันประมาณนึง แล้วก็เห็นมอไซค์นะครับ เซ็นเซอร์เขาเยอะพอสมควร โอเค นี่เขามีการแจ้งเตือนนะว่า เฮ้ย คันข้างหน้าออกไปแล้ว คุณแตะคันเร่งได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะขอตรงไปก่อนนะฮะ นี่เจอแยกมันอาจจะงงตามปกตินะ ไม่ต้องกังวลไปนะครับ เดี๋ยวขอกลับรถก่อน แล้วก็เรา จะลองวิ่งแบบลากยาวๆดูว่าตัวระบบเนี่ยทำงานอย่างไรนะครับ แต่ว่าตัว Lane Departure นะครับ เขาจะทำงานในความเร็วเกิน 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมงขึ้นไป อันนี้ตามโบชัวร์นะ เดี๋ยวเราลองดูว่าเป็นไงนะครับ รวมทั้งคือตัว Lane Departure เขาเนี่ยจะ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ในกรณีที่อาจจะใช้ความเร็ว แล้วก็อาจจะแบบไปทับเส้นเลน เขาก็หักพวงมาลัยกลับมาให้เรานะครับ พวกระบบความปลอดภัยเขาก็จัดเต็มอยู่แล้วนะฮะตอนนี้รถจอดสนิทเรา โอ้ ตัว Adaptive หายไปเลยนะ หายไปเลย กลายเป็นว่าเราต้องมาเปิดใหม่เหรอ จอดนิ่งสนิทเหยียบเบรกสุดอย่างนี้ ไม่ยอมให้เราทำงานนะครับ คือพอเราไม่ได้ใช้เขานานตั้งแต่ที่เราเหยียบเบรกตอนโค้งกลับมาเมื่อกี้เนี่ย กลายเป็นว่าเขาไม่ยอมให้เราทำงานเลยนะ จนกว่าเราจะยกเบรกออกนะฮะ แล้วเรายกเบรกออก อ่ะจริงด้วย ต้องยกเบรกออกแล้วก็มาเริ่มระบบใหม่นั่นเองครับ อ่ะเราลองเหยียบเบรก มันกลายเป็นว่าออกจาก ACC ไปเลยนะ ในกรณีที่รถจอดสนิทแบบนี้นะครับ อ๋อ โอเค พอยกเบรกออกแล้วเนี่ย มันก็ยัง standby ไว้อยู่นะ กลายเป็นว่า ออโต้โฮก็มีบทบาทเข้ามาทำงานนะครับ แล้วก็ตัว Adaptive Cruise Control ก็ยัง standby ไว้อยู่แบบนี้นั่นเองครับ ก็โอเคนะ เหลือเดี๋ยวลองดูตามโค้งตามอะไรว่าตัวรถเนี่ยเขาจะ เลี้ยวตามโค้งให้เราหรือเปล่า ระบบ Pilot Assist เขาทำงานอย่างไรบ้างนะครับ แล้วก็จนถึงที่สุดแล้วเนี่ยการแจ้งเตือนเป็นสีแดงในกรณีที่คนอาจจะหลับในหรือว่าอาจจะเกิดหมดสติไปตัวระบบเขาจะทำงานอย่างไรบ้างนะครับ โอเค ผมยกขาออกจากเบรกนะครับ ACC สีเทาขึ้นนะฮะ ลองดันขึ้น กลับมาทำงานแล้ว แต่ ไม่ไป เราต้องแตะคันเร่ง อันนี้ก็ดีนะ มันเป็นระบบความปลอดภัยที่ คนอาจจะเผลอนิ้วไปโดนนะครับ ในกรณีที่เราจอดนิ่งสนิทแล้วเราเปิดออโต้โฮไว้เนาะ ดีดีดี ดันขึ้นแบบนี้นะฮะ คือผมต้องบอกอย่างนี้ว่า ถ้าในหน้าจอเนี่ยมันขึ้น Pilot นะครับ เป็นสีเทา ก็คือเขาอ่านเส้นเลนเจอครับ ให้เราสามารถใช้ตัวระบบ ตัว Pilot Assist ได้นะครับ เราลองดันลง นี่เห็นปะถ้าเขาไม่เจอไม่ขึ้นสีเทาเนี่ย ก็แสดงว่าไม่สามารถใช้ระบบได้นั่นเองครับ แต่ผมต้องบอกงี้ว่าด้วยระยะที่ผม set up ไว้นะครับ ผมตั้งไว้ถึง 5 ระยะ แต่การเบรกมันใกล้มากเลยนะ ถ้าดูจากตาเมื่อกี้เนี่ย ประมาณสัก 50 เมตรนะครับ มันถึงจะเบรกอ่ะ คือมันไม่ควรที่จะแบบใกล้ขนาดนี้ เราตั้งระยะห่างไว้ถึง 5 แล้วนะ จับพวงมาลัยทันทีนะครับ เขาเห็นว่าเราไม่จับนานนะ หรือบางครั้งเส้นเลนอะไรไม่ชัดนะครับ เขาก็เลยบอกว่า เอ้ย จับได้แล้วนะ เนี่ยพอรถจอดสนิทนะครับ ก็ขึ้นเป็น top view แบบนี้ เท่ดีนะ เซ็นเซอร์เอยอะไรเอย อ่านทั้งหมดนะฮะ ไหนดูสิกดดูกล้องได้ไหมกดได้นะ ปิดกล้องปึ๊บ เห็นป่ะผมยังไม่แตะคันเร่งเลยนะมัน follow คันข้างหน้านะครับด้วยความที่อาจจะไม่ได้จอดนิ่งสนิทนานอาจจะ ไม่จอดนิ่งสนิทนานเกิน 3-5 วินาทีนะครับ ใช้ได้นะเรื่องระบบความปลอดภัยเขาก็คิดเผื่อแหละว่าเฮ้ยเดี๋ยวคุณอาจจะเผลอไปแตะนู่นแตะนี่แล้วตัวรถมันอาจจะแบบพุ่งไปหรือว่า มันเป็น safety ก่อนอะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับแล้วก็เรื่องการที่ แต่แบบ เรื่องระยะห่างนี่แหละคือตอนนี้เรา test ตอน 11 โมงใช่ไหมผมกลัวเรื่องระยะห่างของคือเนี่ยเราตั้งไว้5นะ คือโดยปกติอะรถหลายแบรนด์ครับมักตั้งได้แค่แบบ3ประมาณนั้นนะครับ3 4อะไรอย่างเงี้ยมันก็ไกลมากแล้วนะการอ่านเจอไวมากครับแต่พอมัน เราตั้งคันนี้ไว้5แต่กับการเบรกเมื่อกี้อะ มันเหมือนแบบ เหมือนเพิ่งเจออะ อาจจะด้วยเรื่องแสงที่เรา test ตอนกลางวันแบบนี้ก็ได้ครับ แสงมันตกกระทบเข้ากล้ององศากล้องแล้วดันแบบ ตาพร่า <laughs> นี่เราก็ช่วยแล้วนะ <laughs> โอเคเราจอดนิ่งสนิทนานแบบนี้ดูว่าตัวระบบ อ่ะ รถไปแล้วนะครับเขามีแจ้งเตือนว่าเหยียบคันเร่งหน่อยนะฮะ แดงอีกแล้ว <laughs> แดงเร็วจัง โอเคเบรกนะฮะ คือการเบรกการแตะคันเร่งเนี่ยมันอาจจะดูกระตกกระตากไปหน่อยมันอาจจะดูแบบว่า เหมือนเบรกหัวทิ่มอะมันยังดูไม่ค่อย smooth เหมือนเราขับ เองขนาดนั้นมันเหมือนแบบเฮ้ยคุณเห็นคันหน้าเบรกแล้วคุณรีบเบรกอะไรประมาณนั้นนะฮะ นี่ เซนเซอร์ดู แต่รถจอดนิ่งสนิทคือเขาเจอเซ็นเซอร์ทางด้านหลังที่เป็นรถบรรทุกนะตอนนี้นะครับแต่ว่า อ้าวทำไมมัน <laughs> ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นเราลองจอดนิ่งสนิทแบบนี้แล้วเราลองดัน ไม่ได้นะครับ อ๋อนี่เขาบอกว่ามันมีอุปสรรคอยู่ไม่สามารถเดินหน้าได้เนี่ยเผื่อบางคนแบบไป ดันหรือว่าไปแตะคันเร่งลองแตะคันเร่ง ไม่ได้นะ ตัวรถไม่ไปนะเนี่ยผมเหยียบคันเร่งเห็นปะ เนี่ยรถมันมีโยกอะแต่ว่าตัวรถมันไม่ไปเพราะว่าตัว Adaptive Cruise Control แล้วก็ Pilot Assist ทำงานอยู่นะครับแต่อุ๊ยอ่านคนออกด้วยแฮะ เจ๋งดีนะ อ่ะ ถ้าเจอแยกประคองพวงมาลัยนะฮะ นี่ถ้า Pilot Assist สีส้มก็คือหยุดการทำงานนะฮะ เดี๋ยวเรา อ่ะถ้ากลับมาแล้วมันจะเป็นเส้น สีเทานะเทาอ่อนๆนะครับผมแล้วก็ Pilot ทำงาน แบบนี้อ่ะเดี๋ยวเราลองดูว่าพอตัวรถเนี่ยเขา เอาจนที่สุดแล้วนะครับผมเนี่ยเขาแจ้งเตือนแล้ว ดูสิ เขาจะยกเลิกอย่างไรนะครับแต่ว่าข้างหลังเราเป็นรถบรรทุก <laughs> ไม่เป็นไรเราอยากลองให้เพื่อนๆดูนะครับเนี่ยแจ้งเตือนสีแดงแหละ โปรดประคองรถทันทีแล้วถ้าคนหมดสติจะประคองยังไงครับ <laughs> แต่เดี๋ยวดูว่าตัว Lane Departure เขาทำงานหรือเปล่านะครับเนี่ยรถเริ่มเป๋ออกแล้ว นี่วิ่งทับเส้นเลนแล้วนะฮะ โอ้ my god Lane Departure อ๋อด้วยความที่ ความเร็วอ่ะมันไม่ถึง60ครับ Lane Departure มันไม่ทำงานไง แล้วกลายเป็นว่า เห็นปะเมื่อกี้รถเป๋ออกไปเลยนะครับ เป๋ออกไปเลยแล้วทำยังไงอ่ะ อ้าวแล้วตอนนี้ความเร็ว56ทำไมทำงานอ่ะอ้าว งงแล้วครับ งงแล้วครับผม <laughs> Pilot เป็นสีเทานะครับแล้วก็ ดันอีกครั้งหนึ่งให้มันใช้ได้แบบนี้นั่นเองครับ Oh my god โอ้ย ไม่นะ น่า จะช่วยเหลือมากกว่านี้นะครับ เมื่อกี้ผมแบบตะลึงเลยนะครับ แต่ว่ามันแจ้งเตือนนานมากนะว่ากว่าที่เขาจะยกเลิกตัวระบบ Pilot ทิ้งนะฮะแต่ Adaptive ยังทำงานอยู่ <laughs> คุณก็จะเห็นรถมันเป๋ออกไปแบบเมื่อกี้นั่นเองครับเพราะว่า Pilot Assist ไม่ใช่เพราะว่า Adaptive Cruise Control นะในหน้าจอมันเป็นสีน้ำเงินอยู่เลยนะครับมันก็เลยแถออกไปเรื่อยๆเพราะว่ามันจับรถข้างหน้าอยู่แต่ว่าความเร็วมันต่ำแล้วมันก็ไม่ทำงานของตัว Lane Departure Oh my god โอเคไม่เป็นไรเหลือโค้งแล้วกัน อ่ะเรามาลองตรงโค้งให้ดูว่าเขาจะวิ่งตามช่องให้หรือเปล่านะฮะเราเซตไว้สักความเร็ว75โอ้ช้าไปแล้ว80แล้วกัน โอเคมาดูกันว่าการทำงานเขาเป็นอย่างไรนะครับ นะ เส้นชัดนะแต่ว่า Pilot หยุดเฉยเลยโอเค เร่งความเร็วหน่อย คือเรื่องความเร็วเนี่ย Pilot ก็ยังทำงานอยู่นะAdaptive ยังทำงานอยู่นะ แต่ว่าตัว Pilot เนี่ยเขายกเลิกชั่วคราวนะครับ พอเราปิดไฟเลี้ยวPilot ก็กลับมาทำงานเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้นะผมลองใหม่ให้ดูเรายกไฟเลี้ยวขึ้น มันยกเลิกเห็นป่ะยกเลิกเป็นสีส้มเมื่อกี้ พอเราไฟเลี้ยวหมด มันก็กลับมาทำงาน Pilot เหมือนเดิมเท่านั้นเองง่ายๆนะฮะ โอเค ให้เขา control ไป นะครับ เราตั้งไว้ 80 ไม่มากไม่น้อยนะ ให้ตัวรถมันทำงานของมันไปนะครับ อ่ะ แต่ เสียงการแจ้งเตือนเขาไม่ได้หนวกหูอะไรนะ มันก็ตึ้งดึงตั้งเนงต้องนงไปนะฮะ ในกรณีที่เรายังไม่ได้เปิดตัว Pilot Assist เนี่ย มันจะเป็นLane Departure เขาทำงานใน ความเร็วมากกว่า 60 ตลอดเวลานะครับ ก็ช่วยหักกลับมานู่นนี่ นะ ดูว่า เป็นอย่างไร โอเค กลับมาแล้ว แป๊บแป๊บยกเลิกแป๊บแป๊บ ไม่ยกเลิกแฮะ นี่มีอัปเดตความเร็วกดที่หน้าจอตรงนี้ได้ด้วยนะฮะ คือพอเขาจะแจ้งเตือนครับว่าเฮ้ยความเร็วถนนตอนนี้มันกำหนดไว้ประมาณ 60 ให้เพื่อนๆแบบว่า เปลี่ยนเป็นความเร็วปัจจุบันที่กฎหมายกำหนดหรือเปล่านะครับเขาก็มีการแจ้งเตือนที่หน้าจอเนาะ โอเค เราจะเจอ2โค้งนะ โค้งขวากับโค้งซ้ายนะครับ โค้งซ้ายก็ขึ้นสะพาน นะฮะ ข้างๆเรามีรถนะ เนี่ย มายกเลิกอ่ะ เฮ้ย อยากลองโค้งซะหน่อย โอ้เซ็งเลย เนี่ย ยกเลิกเฉยเลย อยากจะให้เขาลอง control ในโค้งอ่ะ โค้งข้างหน้าดูซิเป็นอย่างไร ผมว่าด้วยระยะแล้วก็องศาของ เนี่ย ยกเลิกอีกแล้ว เส้นชัดนะ แต่ยกเลิกเราเฉยเลย แสดงว่าทางโค้งกลับมาแล้ว นั่นไม่ได้นะฮะ ถึงแม้ว่า Pilot ขึ้นแต่ว่า โค้งเขาอาจจะไม่เก่งนะครับพวงมาลัยมันก็มีดุกดิกดุกดิกนะครับ แล้วก็จะเห็นได้ว่า พอโค้งเยอะมุมมันหายอ่ะกล้องมันอ่านไม่ออกนะครับมันก็เลยในโค้งเนี่ยเขาอาจจะไม่เก่ง แต่ทางตรงอะไรคุณใช้ไปเถอะช่วยได้นั่นเองครับก็เนี่ยแหละเรามาลองตัว ระบบADAS Level 2 นะครับที่ช่วยเหลือผู้ขับขี่นะครับ คืออย่างที่ผมบอกทุกคลิปแหละเวลาที่ผมทดสอบเวลาที่ผมรีวิวรถยนต์นะครับก็คือตัวระบบมันช่วยเหลือผู้ขับขี่มันไม่ใช่ผู้ขับขี่อย่าลืมนะ <laughs> บางคนไปพึ่งมันว่าเฮ้ยมันเป็นผู้ขับขี่นู่นนี่นะครับแต่ถ้าสมมุติว่าคุณดัน แบบใช้ผิดประเภทอะผมต้องบอกอย่างนี้ถ้าใช้ผิดประเภทคุณก็จะทำให้มัน อันตรายนะครับไงวันนี้ wongautocar ต้องขอขอบคุณทางเนต้าที่ชวนเรามาทำกิจกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับถ้าอยากให้ wongautocar นำ มาทดสอบมานู่นนี่นะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับเรามาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็มาแบ่งปันความรู้กันนะครับในวันนี้ wongautocar ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย